สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปลายทางแล้ว
ครับ ครับผม Final EP แล้วขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนแบบ support นะฮะ I promise I will come back ฉันคอยเธอนะครับ ถึงเวลาที่เราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับ ว่าฉันคอยเธอเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยการรอคอยที่ผมพูดถึงเนี่ย ใครจะรอใครครับพี่ครับ
เป็นไงบ้างกับเรตติ้ง
เรตติ้งสำหรับผมผม happy มาก ๆ นะครับ ต้องบอกว่าเรตติ้งของเราเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงเวลานั้นน่ะช่องบอกว่า เฮ้ย มันดีมาก ๆ แล้ว แล้วก็กระแสตอบรับคนรู้จักพวกเราเยอะมากขึ้น อันเนี้ยสำหรับผมผมผมใจฟูตั้งแต่ได้ออกอากาศที่ช่อง เจ็ด แล้วก็ worldwide ไปทั่วโลกแล้วล่ะครับผม
เป็นน้องใหม่ที่ค่อนข้างมาแรง
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้ทุกคนก็พูดถึงกัน
ครับผม
นะครับ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างครับได้ข่าวว่ามีอะไรรับมือ
ครับผมหลักๆวันนี้ครับสิ่งที่เราอยากจะทำคือเราอยากจะทำเป็น charity ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติสุดท้ายที่เป็น Final EP เนี่ยแต่ละค่ายหรือแต่ละเรื่องเนี่ยก็มักจะมีการขายบัตร แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้หนึ่งนอกจากจะ support ความฝันของผม แล้วก็พวกพ้องรวมถึง support จังหวัดให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะทำเป็น charity คือทุกคนที่มาครับถ้ารู้สึกภูมิใจประทับใจหรือรู้สึกดีกับซีรีส์เรื่องนี้อยากจะสนับสนุนเนี่ยผมจะนำรายได้ครับไปมอบให้กับโรงพยาบาลราชวิถี เพื่อที่จะสร้างตึกรองรับผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุครับผม
ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิด
ครับ
นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนด้วย
ครับ
วันนี้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วย
ครับผม เอ็ม โอ ยู เดี๋ยวผมขออนุญาตให้อะไรพี่เล่าให้ฟังดีกว่าครับผม
Signing
ใช่
Yep.
เอ็ม โอ ยู
Mhm.
Yes พี่ก็ได้เหรอ
ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ จริงๆ เรามีแพลตฟอร์มใหม่ เขาเรียกว่า Cheer Spot ค่ะ ก็คือจริงๆ เราเพิ่งมา launch ในเมืองไทย ก็จริงๆ อยากให้น้องๆ หรือว่าแฟนคลับเนี่ยเข้าถึงแต่ละคนมากขึ้นเป็นการโปรโมทแฟน ให้ระบบ Cheer Spot ได้ค่ะ ก็แค่ดาวน์โหลดแอป แล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย สอง อาทิตย์ ก็คือสามารถโปรโมทได้ฟรีเลยค่ะ
ก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ
ครับ
ที่เกิดขึ้น
อยากจะให้กำลังใจศิลปินที่คุณชื่นชอบ
ใช่ค่ะ
นอกจากพวกเราแล้วก็เรื่องอื่นๆ ถ้าอยากจะแบบ Happy Birthday หรืออยากจะเชียร์อยากจะอะไรก็อย่างที่บอกเลยครับ คุณมีพื้นที่ที่จะทำให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ไม่เพียงแต่มาที่ไทยใช่ไหมครับ
ครับผมดีเจเป็นยังไง
มี มีตอนนี้เรามี station ทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน station นะคะ ทั่วโลกมีที่ญี่ปุ่น มีที่ไต้หวันแล้วก็มีที่ไทยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือเหมาะสมว่าจริง ๆ ซีรีส์นี้ก็จะไปที่ต่างต่างประเทศด้วย แฟนคลับต่างประเทศก็สามารถเข้าถึงน้องๆได้ทุกคนเหมือนกันค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเรื่อง
ครับ ใช่ครับผม
อ่ะอยากฝากทางน้องๆนักแสดงบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค How do you feel?
How do you feel?
ขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนนะคะ and uh, so happy. Actually, in Taiwan, we all always use Charge Spot, so I really like it.
Oh, yeah.
<laughs> yeah, yeah, yeah. In Taiwan, really famous. Yeah, yeah, yeah. So happy.
Yes.
พี่เบสครับ
ครับผมก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ ก็แฟน ๆ จะได้เห็นรูปพวกเราอยู่บน Chart Spot แล้วนะครับ
ใช่ ครับ
ก็
พี่ได้เดินครับ
ดีใจครับผมแล้วก็หวังว่าแฟนๆจะเชียร์แล้วก็ support พวกเราต่อนะครับผมหลังจากโปรเจกต์นี้ครับ
แล้วเรามีแผนยังไงต่อไปไหม
ซีรีส์เรื่องนี้จริงๆอะครับเราส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับพี่สิ่งที่เราได้เลยการันตีเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันมาถูกทางแล้วคือเราได้รางวัลครับพี่รางวัลส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองแล้วตอนนี้นะครับทางจังหวัดรวมถึงทททเองก็พยายามผลักดันให้เราเนี่ยเป็นโมเดลของจังหวัดแรกๆที่เอาเด็กในจังหวัดเนี่ยนะครับมาช่วยกันสนับสนุนให้จังหวัดของตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมทางช่องเองก็ช่วยผลักดันทุกวิถีทางเลยครับเพื่อที่จะให้มัน mass มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มี partner อื่นๆอีกที่แบบเห็นเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วก็ความตั้งใจต่างๆนะครับก็ยังไงฝากติดตามต่อๆไปด้วยแล้วกันครับพอจบจากนี้เสร็จปุ๊บก็คงจะมีโอกาสได้ไป say hi ทักทายประเทศเพื่อนบ้านบ้างสำหรับ fan meet หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มีคุยๆกันไว้บ้างครับ
ขอย้อนกลับไปตอนสุดท้าย
ครับผม
ที่เราไปในกันมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนได้เห็นครับ ขนลุกไหมเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ด้วยด้วยด้วยตัวของทุกคนเองแล้วกันนะครับจริงอยู่ครับเราพูดถึงเรื่องของการรอคอยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขยังไงไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าไม่กล้า spoil หรือไม่กล้าบอกเยอะครับผม
อยากให้ฝากกิจกรรมที่เกิดขึ้นนิดนึง
ครับผมฝากกิจกรรมครับผมให้พี่เป็นตัวแทนฝากกิจกรรม
อ่าโอเคค่ะก็ตอนนี้จริงๆเรามีเรามีสอง product ก็คือตัว Charge Spot ถ้าสมมติว่าลูกค้าเช่าฟรี สามสิบ นาที แล้วก็ได้คูปองแลก All Cafe ฟรีที่เซเว่นได้นะคะและอันที่สองก็คือตัว Cheer Spot ถ้าสมมติว่าอยากจะเชียร์น้องๆทุกคนก็สามารถทำได้เราให้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟรีสำหรับ สอง อาทิตย์ค่ะค่ะ
สุดท้ายผมให้พี่หนันไกลดีกว่าพี่หนันไกลฝากหน่อยแล้วกันครับซีรีส์พี่หนันไกลขวัญใจสาว
ก็ อี พี ที่ แปด แล้วเนาะผมก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back นะครับผมรู้สึกว่าดีใจและภูมิใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ขอฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับ อี พี ที่ แปด เรามาดูบทสรุปด้วยกันนะครับหรือจะมีอาจจะมีผลงานของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ๆขอบคุณครับ
มีมีเซอร์ไพรส์พิเศษไหม
ก็รอดู
มีไหม
รอดูรอดูรอดู